เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ ตอนนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Battle of Warship นั่นเองครับผม ซึ่งในรอบนี้เนี่ยผมจะมาบอกสิ่งสิ่งหนึ่งที่ใครหลายคนนะครับอาจจะพลาดแล้วก็เผลอซื้อไปด้วยนะครับ เพราะว่า ในบรรดาเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยเฉพาะใน tier ต่ำนะครับ มันจะมีเรือให้เราเลือกหลายลำเลยใช่ไหม แต่หลักๆมันก็จะมีอยู่ 2 ลำนะครับ คือลำของญี่ปุ่นลำนี้ และเรือของ Hornet ของสหรัฐอเมริกา ที่เรานั้นจะเห็นบ่อยกว่าเพื่อน ทำไมถึงเราเห็นแค่ 2 ลำนี้ บ่อยกว่าชาวบ้านชาวช่อง วันนี้มาฟังกันครับผมว่าทำไมถึงเจอบ่อย แล้วลำที่เหลือ ทำไมเราถึงไม่ค่อยเจอมา พบกันเลยฮะ ในสิ่งแรกที่ผมจะบอกกับน้องๆไว้ก็คือใน tier ต่ำนี่ เอกลักษณ์ของเครื่องบินคืออะไร เอกลักษณ์ของเรือบรรทุกเครื่องบินนั่นก็คือตัวเครื่องบินนั่นเองครับ ถ้าเครื่องบินเราไม่ดีเนี่ยเราก็แบบว่าตัวทำ damage เรามันจะทำได้เบา ดังนั้นความสำคัญส่วนใหญ่มันไม่ได้อยู่ที่เรือ มันอยู่ที่เครื่องบินนะครับ เรือมันเอาไว้ป้องกันแค่ระยะประชิด ซึ่งผมมั่นใจเลยว่าใครหลายคนคงไม่หาเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายนะฮะ นอกจากเรามั่นใจว่าเครื่องบินเราดีพอแล้วก็บันไซฮะใส่เรือประจันบานอันนั้นแล้วแต่คุณครับ อันนี้เผื่อใครแบบว่าเล่นไกลแล้วก็ไม่ได้สังเกตนะเผื่อใครที่เป็นแบบผู้เล่นหน้าใหม่ไม่ได้สังเกตว่า ตัวเครื่องบินนั้น มันดูยังไง แล้วเรือที่ดีนั้นมันอยู่แค่ในระดับเริ่มต้นเท่านั้นเอง เรามาดูกันเลยครับ ในเรือลำนี้เป็นเรือลำแรกที่ผมเชื่อว่าใครหลายคนก็จะได้มันมา ในช่วงแรกผมก็ได้มันมาเช่นกันครับ ตอนแรกผมคิดว่า ลำนี้เนี่ยน่าจะเป็นลำเริ่มต้นและเครื่องบินมันไม่ดี ที่ไหนได้ครับ ไอ้นี่แหละตัวดีเลย ตัวฟาร์มชั้นดีครับ เรามาดูตัวเครื่องบินครับ กดตัวซ่อมแล้วมาดูที่เครื่องบินได้เลย เครื่องบินที่อัพเต็มนะครับ คุณดู damage มันไว้ให้ดี damage ของ bomb นะครับ ผมจะตีไว้12,000นะครับ แล้ว damage ของตอร์ปิโดมันอยู่ที่ 24,000 42,000 กับ 24,000 อันนี้ของ bomb และตอร์ปิโดนะครับ ดังนั้นผมขอ พาไปดูลำถัดไปใกล้เคียงกันเลย อย่าง Enterprise มาดูที่เครื่องบินครับ อ้าว ทำไมมันลดลงงี้ bomb รอบที่แล้วเท่าไหร่ 42,000 อันนี้เหลือ 38,000 ตอร์ปิโดยังใกล้เคียงอยู่นะ ตอร์ปิโด 20,000 23,000 อันนั้น 24,000 ลำถัดไปครับ ลำถัดไป คากะ เครื่องบิน เอา 37,000 อันนี้ bomb นะ ตอร์ปิโด 21,000 ตอร์ปิโด damage ลดลง เอ้าทำไมเป็นงี้ นั่นเพราะว่า เรา เราซื้อเรือที่เขาอัพเรือเขาไม่ได้อัพเครื่องบิน เขาอัพเรือแต่เขาไม่ได้อัพเครื่องบินมาด้วย คือไอตัวแบบความคงทนอะไรผมไม่ค่อยดูครับ ผมดูตัว damage ซะส่วนใหญ่ อ่ะ damage ซะส่วนใหญ่เอาจริงๆ ผมดูแค่ damage ถ้าผมพูดตรงๆ ผมดูแค่ damage ดังนั้น ผมเลยจะบอกว่าใครที่เป็นผู้เล่นหน้าใหม่ ถ้าได้เรือลำนี้มาคุณอัพให้สุดเลย ไอตัวเครื่องบินนี้ย้ำเอาให้สุดเอาให้ limit ไปเลย เฉพาะตัวเครื่องบินนะ เผื่อใครแบบว่า เอ้า พี่ผมแบบ ชอบบางครั้งชอบเล่นระยะประชิดอะไรแบบนี้ใช่ไหมอ่ะคุณก็ดู damage ที่ bomb ครับ 42,000แล้วคุณก็ไปหาเรือ ที่ damage bomb มันใกล้เคียงกว่าชาวบ้านชาวช่อง อันนี้ 37,000นะฮะ ก็หาเอา แบบว่าเออไอ้ลำไหน damage bomb มันใกล้เคียงที่สุด อันนี้ 38,000มันก็จะมีสองลำนี่แหละที่ใกล้เคียงสุดแล้ว ซึ่งถามว่าอ้าวซื้อสองลำนี้มันมีข้อดีข้อเสียไง ก็ข้อดีครับ ตัวเรือมันอัปเกรดขึ้น แต่เครื่องบิน drop ลง อันนี้คือในหัวข้อแรกของเครื่องบินไปแล้ว เครื่องบินคือเราซื้อมามันไม่ได้อัพเครื่องบิน แต่มันอัพเรือแทนอ้าวยกเว้นของ Hornet นะครับ Hornet คุณสังเกตเครื่องบินได้ว่ามันจะโดนอัพเหมือนกันนะ damage เท่ากันเลย damage กับตอร์ปิโดเท่ากันเลยครับ เท่ากันเป๊ะเลย เอา อย่างที่สองครับ อันนี้จะนับเป็นข้อดีก็ได้ คือมันอัพแค่ตัวเรือ มันเหมาะกับคนที่แบบว่า ไอ ชอบแบบว่าตัวเองชอบโดนชาร์จบ่อยอ่ะ โดนเข้าระยะประชิดบ่อย ก็เลยต้องหาอะไรมาคุ้มกันไว้ อย่างเช่น Enterprise เขาเริ่มมีปืนรองแล้วนะ แต่ไอ้ลำญี่ปุ่นที่ผมว่าเนี่ย มันไม่มีปืนรองครับ มันมีแต่ระบบป้องกันทางอากาศ ดังนั้นในหัวข้อที่2นี้ก็คือเรือเราซื้อมาปุ๊บไอ้ที่มันแพงอ่ะ มันแพงกับระบบป้องกันในระยะประชิด มันไม่ได้แพงกับเครื่องบิน ดังนั้น ต้องทำใจว่าเราซื้อมาเนี่ยเครื่องบินมัน drop ลง แต่เรือคุณภาพเรือเราอ่ะมันดีขึ้น ต่อมาอย่างสุดท้ายครับ นั่นคืออย่างที่3คือถ้าใครแบบว่า ชอบเข้าระยะประชิดจริงๆอ่ะ ไม่ใช่ดิ คือหัวข้อที่3อันนี้เนี่ย ผมเป็นห่วงเรื่องน้องๆจะโดนบอมง่าย เพราะว่า น้องๆสังเกตเรือดีๆลำญี่ปุ่นลำเนี้ย ดูด้านขวานะครับ มันจะมีความยาวความกว้างและกินน้ำลึกกินน้ำลึกเราตัดทิ้งไปได้เลย ความยาวนะครับ ความยาวอยู่ที่219 เมตร กว้าง 26 เมตรอ่ะเรามาดูของ Enterprise Enterprise ยาวกว่ากว้างกว่าอ่ะเรามาดูที่ คากะอาคากิ เอาเป็นว่าคากะนะครับใครเล่นเนี่ยระวัง bomb ฝั่งตรงข้ามให้ดีนะครับพยายามอย่าอยู่นิ่ง เพราะถ้าคุณอยู่นิ่งแป๊บเดียวเนี่ยผมเชื่อเลย bomb ประมาณ5ลูกนะครับถึง AA คุณจะดีฮะมันก็จะเคลียร์ได้สักประมาณ1หรือ2ลำก่อนที่ bomb นะฮะจะเข้าโมงใส่กลางเรือคุณดังนั้น โอกาสที่เป็นไปได้ฮะระเบิดเนี่ยมันจะโดนเรือคุณประมาณ3ลูก ขั้นต่ำเนี่ยก็4ลูก ถ้าคุณโชคร้ายนะก็4ลูกถ้าโชคดีหน่อยก็3-2ลูกครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นเหตุผลคร่าวๆใน3หัวข้อนี้ก็ลองคิดพิจารณาดีๆ แล้วแต่คนนะครับแล้วแต่คนว่า คุณเน้นอะไรจะเน้นเรือดีๆหรือว่าจะเน้นเครื่องบินให้ดีที่สุดถ้าเครื่องบินที่ดีที่สุดก็ลำนี้ครับฟาร์มยาวๆไปเลย พอฟาร์มเสร็จค่อยมาซื้อ Hornet ทีเดียวจบครับ อ่ะสำหรับการแนะนำรอบนี้คงไม่มีอะไรแล้วผมว่าข้อมูลในรอบนี้เนี่ยคง เป็นประโยชน์ต่อน้องๆที่ดีนะฮะเผื่อใครเป็นผู้เล่นหน้าใหม่อ่ะผมขอเตือนไว้ เพราะผมก็เคยซื้อพลาดมาซื้อ Enterprise เนี่ยแหละ ก็นึกว่ามันจะดีผมก็สังเกตไปว่าทำไม damage มันเบาลง <laughs> มันไม่ได้แรงขึ้นเลย damage มันเบาลงผมเลยมาดูดีๆเอ้า มันเบาลงนี่หว่าเครื่องบิน อ่ะสำหรับคลิปในรอบนี้คงไม่มีอะไรแล้วนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม